อ่าสวัสดีครับวันนี้เหล่าช้างม้าวัวควายนะครับ มาให้อาหารเป็ดอาหารห่านนี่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 ดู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  ดูนะครับอ่าดูดูนะครับนี่โยนลงไปเต็มเลยนะครับดูนะครับ
เต่าก็มา
เฮ้ยเต่าก็มานะครับดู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 มีเต่าด้วยเห็นไหมเต่าแอบกินนี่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 ดูเต่าครับ
นี่เราจะป้อนกล้วยให้เต่านะ
อือหือ นี่นี่นี่อันนี้คือวิธีการป้อนกล้วยนะครับแล้วก็จะแทงลงไปแบบนี้ ดูนะครับนี่อันนี้คือเซียนนะครับเซียนแทงแทงปลาเก่ามาครับ นี่เป็นนักแทงปลาเก่าโอ้ยล่วงมาแล้วครับนี่ครับ
โอ้ยร่วง ต้องใช้มือแล้วแหละ
อันนี้คืออดีตนักแทงปลานะครับล่วงมาแล้วนี่นี่นี่ดูเต่าเต่าแอบกินเห็นนะ นี่เต่าแอบกินนะครับ เอาล่วงมาแล้วนะครับ นี่ครับอดีตนักแทงปลาเก่ากำลังจะสอยเต่าไปแล้วนะครับ
อุ้ยอ้าปากแล้ว เห็นไหมฟ้า เต่ากินกล้วย
เฮ้ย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 
ไม่ใช่ลิงกินกล้วยนะ
โอ้ยกินกล้วยกินมับมับมับกินไม่นาน
อืม อุ้ยอุ้ยปลาดุกปลาดุกยักษ์เอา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 ดุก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 
เออมันกินนี่โอ้ยไอ้ดุกโอ้ยตัวตัวโอ้ยตัวใหญ่ไอ้ดุกแดงก็เหลือบ
อุ้ย
ตัวปากเลยปากเลยแล้วแตกยิงโอ้ยเลยปากไอ้ดุกกินไม่เห็นนี่
ดุก โอ้โหตัวมันเริ่มเลยนะดูดิปลามีปลาดุก
โอ้ยตัวตัวตัวสองโลฝ่า เดี๋ยวให้ตัวตัวกินไม่เข้าอีก
โอ้ ปลาดุกก็หิวเป็นนะโอ้ยเห็นเขากินกันเยอะแยะเลยขึ้นขึ้นมาบ้าง
โอ้ยดุก ไอ้แดงแตกอีก แล้วแล้วไอ้ดุกนี่ถูกเนี่ยมาเลยมาตัวกันเดียวก็พอแล้วมันก็เยอะแยะ ไอ้ดุกนี่
อืม
ไอ้ดุกไปไหนไม่รู้ไอ้ดุกนี่เต่าเต่าเลยเต่าตัวเล็กนี่ตัวเล็กมันแรงหิวนี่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 ตรงนี้เต่าตัวเล็กนี่
นู่นเต่าอยู่นู่น ไหนไหนไหน
เออเล็กเล็กไอ้นั่นแดง
เอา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 เต่าตัวเล็กเอากินกินกิน
ตัวเล็กนี่อันนี้ก็หิวเนี่ย
เอ
เออแรงหิว
อแต่ไม่ต้องแทงเยอะแทงทีละอันพอเพราะมันจะหลุดหมดนี่เอาไอ้ดุกไอ้ดุก
นี่นี่ดุกตัวใหญ่ไว้ นี่นี่ดุกตัวนี้ นี่นี่นี่เร็วๆเลย
ดุกตัวเดิม
ถือลูกเดียวเดียวพอแล้ว
อ่าโอเค โอเคสำหรับวัวควายขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
นี่นี่นี่หานี่หาเนี่ยโอ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย